ฟอร์มเข้าตา ลิเวอร์พูลสนยื่นหนึ่งแข้งส่วนเกิน พร้อมเงินสดแลกคาลาฟิออรี มีรายงานว่าโบโลญญาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับเซฟานเดนเบิร์กเพื่อทดแทนริคาโด
เบิร์ก
คาลาฟิออรีเป้าหมายของลิเวอร์พูลทำให้หงส์แดงสนใจข้อตกลงแลกเปลี่ยนนี้ ลิเวอร์พูลเอ็กโค รายงานว่าลิเวอร์พูลเตรียมวางแผนเพื่อซื้อตัวคาลาฟิออรีกองหลังดาวรุ่งจากทีมชาติอิตาลีจากโบโลญญาที่กำลังโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในศึกยูโร 2024 มาร่วมทีมภายใต้กุนซือคนใหม่อย่างอาร์เนอร์ สล็อต กองหลังรายนี้มีคุณสมบัติทุกอย่างที่ต้องการในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กทั้งความรวดเร็วการส่งบอลที่ยอดเยี่ยมในขณะเดียวกันนักเตะวัย 22 ปีถือเป็นแข้งสารพัดประโยชน์สามารถเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กหรือแบ็กซ้ายได้และเหมาะสมกับโปรไฟล์ของกองหลังที่หงส์แดงมองหาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว มีรายงานว่ายูเวนตุสได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับกองหลังรายนี้แล้วเนื่องจากต้องการดึงตัวมาร่วมงานกับผู้จัดการทีมเตียโก
แล้ว
มอต้าอีกครั้งขณะเดียวกันรายงานในอิตาลีอ้างว่าอาร์เซนอลและสเปอร์พร้อมที่จะเข้ามายื่นข้อเสนอเช่นกันซึ่งหากมีทีมอื่นยื่นข้อเสนออาจจะต้องจ่ายประมาณ
และ
42 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจเข้าสู่การเจรจากับทีมในเซเรียอาอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้าโดยเดลี่เมลรายงานว่าโบโลญญาสนใจที่จะเซ็นสัญญากับฟันเดนเบิร์กกองหลังวัย
ก
21 ปีของหงส์แดงเพื่อทดแทนคาลาฟิออรี่หากต้องย้ายออกไป นั่นทำให้หงส์แดงมีความกระตือรือร้นที่จะคว้าตัวกองหลังทีมชาติอิตาลีโดยมีการถกเถียงกันว่าลิเวอร์พูลจะพยายามเจรจาข้อตกลงแลกเปลี่ยนกับดาวรุ่งชาวอิตาเลียนได้อย่างไร โดยมีรายงานว่าตั้งราคาเสนอขายไว้ที่ 20 ล้านปอนด์พร้อมกับฟันเดนเบิร์กและหากต้องสู้กับยูเวนตุสอาจจะต้องเพิ่มงบมากกว่าจำนวนที่ตั้งไว้นี้ แต่การเจรจาครั้งนี้อาจจะไม่ง่ายนักเมื่อฟานเดนเบิร์กที่ถูกหงส์แดงปล่อยให้ไมในศึกบุนเดสลีกายืมไปใช้งานเป็นเวลาหนึ่งฤดูกาลกับประสบความสำเร็จกับต้นสังกัดและเจ้าตัวออกมายอมรับว่าต้องการจะเล่นที่เยอรมนีต่อส่งผลให้โอกาสของข้อตกลงการแลกเปลี่ยนจะยิ่งซับซ้อนยิ่งขึ้น คนนี้ใช่เลยลิเวอร์พูลเตรียมทุ่ม
เลย
60 ล้านฉีกสัญญาสตาร์ทีมชาติอังกฤษ ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มงบมหาศาลกว่า 60 ล้านปอนด์เพื่อฉีกสัญญาคว้าตัวเอเบริซี่
เพื่อ
เอเซ ดาวเตะตัวเก่งของคริสตัลพาเลซมาร่วมทีม หลังจากที่เพิ่งมีข่าวหลุดออกมาได้ไม่กี่วันว่าหงส์แดงอยากได้เอเซ่วัย 25 ปีมาช่วยล่าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลหน้าล่าสุดก็มีรายละเอียดออกมาแล้วว่าเจ้าตัวมีค่าฉีกสัญญาราวๆ 60 ล้านปอนด์ซึ่งเงินจำนวนนี้อาจจะเยอะก็จริงแต่ก่อนหน้านี้กูรูสายหงส์แดงต่างออกมาบอกกันว่า นโยบายของ Liverpool คือ ยอมทุ่มไม่ว่าเท่าไหร่ หากว่านักเตะคนนั้นๆ คือคนที่ใช่จริงๆสำหรับทีม อย่างไรก็ตามคริสตัลพาเลซก็ไม่อยากจะเสียเอเบเรซี่เอเซ ออกจากทีมไป เพราะก่อนหน้านี้ไมเคิลโอลิเซ่เพิ่งจะตัดสินใจย้ายไปช่วยบาเยิร์นมิวนิกและหากพวกเขาเสียแข้งทีมชาติอังกฤษออกไปอีก
ก็
เท่ากับว่าพวกเขาจะเสียสองสตาร์คนสำคัญของทีมออกไปพร้อมๆกัน เว้นเสียแต่ว่าไมเคิลเอ็ดเวิร์ดจะไฟเขียวให้หงส์แดงทุ่มเงินฉีกสัญญา ทั้งนี้เอเบเรซี่เอเซ
มี
มีชื่ออยู่ในทีมชาติอังกฤษชุดลุยฟุตบอลยูโร 2024 ของแกเร็ธ
สี่
เซาธ์เกตด้วย เพียงแต่ว่าเจ้าตัวยังไม่ค่อยได้รับโอกาสมากสักเท่าไหร่นัก Liverpool คิดหนัก สองแข้งสำคัญเตรียมลุยโอลิมปิกช่วงซัมเมอร์ วาตุรุเอนโดออกมายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะลงเล่นฟุตบอลโอลิมปิกหากได้รับการเรียกตัวติดทีมชาติญี่ปุ่น
ปี
เช่นเดียวกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่กำลังรอการพิจารณาจากสโมสร ว่าจะส่งตัวให้ทีมชาติอียิปต์หรือไม่ Liverpool กำลังจะมีปัญหาในช่วงการเตรียมทีมปรีซีซั่นหลังจากที่วาตุรุอินโดกองกลางคนสำคัญของทีมได้ออกมายืนยันว่าเขาพร้อมที่จะไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกให้กับทีมชาติญี่ปุ่นหากได้รับการเรียกตัว โดยเขาได้กล่าวว่า ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่ยังไม่มีการตัดสินใจใดๆเกี่ยวกับเรื่องนี้ แต่จุดยืนของผมก็คือ ถ้าได้รับการเรียกตัว ผมก็พร้อมที่จะไปทันที โดยนอกจากอินโดแล้ว ยังมีโมฮัมเหม็ดซาลาห์ที่อาจถูกเรียกติดทีมชาติอียิปต์ไปเล่นฟุตบอลโอลิมปิกในช่วงซัมเมอร์นี้เช่นกัน หลังจากที่มีชื่อเป็นตัวเลือกในโควต้าอายุเกินของทีมชาติอียิปต์ด้วย